สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ มาดูว่าจะมีอะไรนะคะเกิดขึ้นนะคะกับเพื่อนๆภายใน 7-14 วันนี้นะคะ โดยจะมี card 3 ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองเพื่อนๆเลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ มาดูว่านะคะเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายใน 7-14 วันนี้นะคะ มีอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะคะมาเริ่มนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ กองนี้เลยนะคะ มาดูว่ากองที่1จะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ เด็กถือไม้ The Lover นะคะ The Emperor นะคะ กองที่1นะคะ ใครบางคนที่ห่างไปนานนะคะ คนรักคู่รักนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้กลับมาเจอกัน รียูเนียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ 4 ดาบนะคะ แล้วก็8ไม้นะคะ จะมีคนติดต่อมานะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ที่เพื่อนๆเฝ้ารอนะคะ จะติดต่อมานะคะ คนที่หายไปนานหายไปจากชีวิตนิ่งเงียบไปเลยนะคะ จะมีการติดต่อมานะคะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นเดินทางมาหานะคะ แต่อาจจะเป็นการติดต่อผ่านทางเทคข้อความอะไรประมาณนี้นะคะนะคะ มีลักษณะของคนธาตุไฟนะคะ เด่นไปเลยที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมลัคนาราศีเมษนะคะ มิถุนนะคะ ติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าห่างเงียบไปนานคิดถึงอยากติดต่อมาหานะคะ เด่นไปที่เรื่องของความรักคนรักนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้นะคะ รับการติดต่อนะคะ จากคนที่คุณห่างหายไปนานนะคะ จากเคยเดินหันหลังให้คุณไปนะคะ ทิ้งคุณไว้นะคะ ข้างหลังแล้วก็นิ่งไปนานนะคะ ไม่เกิน 8 วันนะคะ 7-14 วันนับจากนี้นะคะนะคะ แต่หมอให้ไม่เกิน 8 วันนะคะ จะได้รับการติดต่อนะคะ อันนี้ก็เป็น กองที่1นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ มาดูนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ กองนี้นะคะ มาดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ 7-14 วันนับจากนี้ไปนะคะ ขอเช็คพลังงานนะคะ ของเพื่อนๆกองที่2หน่อยนะคะ Four of Cups ขอโทษ ไพ่กระเด็น ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆกองที่2นะคะ ใบแรกนะคะ <coughs> The Magician นะ เด็กถือถ้วยนะคะ King ถือดาบ 5 ไม้ ควีนถือไม้ นะคะ คนบางคนที่ทะเลาะกันนะคะ จะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ถ้าคุณนะคะกับคู่ของคุณอะทะเลาะกันเขาก็อีโก้สูง คุณก็เก่งนะคะ อยู่ในที่ของตัวเอง คุณก็คิดว่าคุณอยู่ได้ นะคะ มองเห็นไหมนะคะ เนี่ย ทะเลาะกันนะคะ จะมีการเคลียร์กันได้นะคะ กลับมาง้อขอคืนดีนะคะ แน่นอนนะคะขอดู5ไม้หน่อยนะคะ1ไม้นะคะ จะกลับมานะคะ มั่นคง นะคะ กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วอะไรที่เพื่อนๆลงทุนเอาไว้นะคะ จะได้ผลกำไรตอบแทนนะคะ ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ จะมีความมั่นคงขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องที่ใครมีประเด็นกันนะคะ จะได้เคลียร์กันได้ กลับมาง้อขอคืนดีนะคะ จะได้คืนดีกันแน่นอนนะคะ กองนี้นะคะ กองที่2นะคะ คนรักจะกลับมาง้อขอคืนดีการลงทุนได้ผลสำเร็จนะคะ และมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะ เล็กน้อยนะคะ นะคะ อาจจะถูกหวยเล็กน้อยนะคะ รางวัลนะคะไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3กองนี้นะคะ มาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับเพื่อนๆ 7-14 วันนี้ พลังงานนะคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย 7-14 วันนะคะ The Moon นะคะ Knight of Cup แล้วก็ The Hierophant นะคะ The Lover นะคะ แล้วก็ Queen ถือไม้แน่นอนนะคะ กองนี้จะมีคนบางคนนะคะ เดินทางมาหานะคะ อาจจะเป็นคู่รักคุณนะคะ ด้วยความคิดถึงนะคะ ด้วยความรักห่วงใยนะคะ อาจจะเดินทางมาหาคุณนะคะเร็วๆนี้จะมีคนมาหานะคะ กองที่3แน่นอนเลยนะคะ คนรักคู่รักนะคะของคุณนะคะ จะเดินทางมาหาคุณจะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ คนกองที่3นะคะ ไม่เกินนะคะ หมอให้นะคะ สัปดาห์ ที่2 2ไม้วันที่6อีก6วันนะคะ แต่เราตีไป 7-14 นะคะ แต่ว่านะคะเนี่ยมันชัดเจนว่าไม่เกิน6วันนะคะ คุณจะได้เจอเขา เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ คนรักคนที่คุณเฝ้ารอนะคะ จะไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ไม่ต้องอยู่คนเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นพลังงานของกองที่3นะคะ